วิเคราะห์บอล by เซียนบอลข้างสนาม ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พศ สองห้าหกแปด วันนี้ผมมีฟุตบอล ห้า คู่ฝันหวานมาฝากพวกพี่ๆหน้าช่องด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกันที่คู่แรกผมขอฝากกลุ่มแนวทางฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ กลุ่มของผมนี่มีการนำฟุตบอลให้ไม่พอแถมยังมีกิจกรรมดีๆมาแจกพวกพี่ๆด้วยนะครับ อาทิเช่นสะสมยอดเทิร์นครบตามที่พวกเรากำหนดไว้ รับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แท้ไปเลย หนึ่ง ตัวฟรีๆ หรือจะเป็นการสะสมบินบอล เจ็ด วันขึ้นไป รับเสื้อเซียนบอลไปเลย อีกกิจกรรมเป็นกิจกรรมทายผลฟุตบอล สี่ คู่ทายถูกรับเครดิตฟรีๆไปเลย สามร้อย บาท หากพี่ๆสนใจกลุ่มดีๆแบบนี้มีทั้งกิจกรรมให้เล่น มีทั้งของให้แจกแถมยังนำบอลให้พี่ๆได้สดชื่นด้วย หากพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับพี่ที่ แอท เอส เอส เค แปดแปดแปด อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เรามาดูฟุตบอลที่คู่แรกของเรากันต่อเลยดีกว่าพี่ๆ โดยคู่แรกนี่เราไปกันที่ศึก Premier League อังกฤษจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซโดยคู่นี้ลงสนามเวลาสามทุ่มตรง เปิดมาที่ฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งตรงเท่านั้น โดยตารางคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาแข่งไป ยี่สิบสาม เกม เก็บชัยมาได้ แปด เกม เสมอไป ห้า เกม พ่ายไปถึง สิบ เกมเลย โดยเก็บมาได้ ยี่สิบเก้า แต้มรั้งอันดับที่ สิบสอง ของศึก Premier League อยู่ตอนนี้ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนคริสตัล พาเลซตอนนี้พวกเขาแข่งไป ยี่สิบสาม เกมเหมือนกัน โดยเก็บชัยมาได้ หก เกม เสมอไปถึง เก้า เกมเลยพ่ายไปถึง แปด เกม โดยเก็บมาได้ ยี่สิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับที่ สิบสาม อยู่ตอนนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า นัดหลังสุดพวกเขาพ่ายไปแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยเก็บชัยมาได้ถึง สี่ เกมเลย โดยเกมล่าสุดนี้พวกเขาบุกไปเอาชนะทางด้านของสเตอัวบูคาเรสต์ในศึกยูโรปาลีกมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเอง ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนคริสตัล พาเลซ ห้า นัดหลังสุดพวกเขาก็ถือว่าฟอร์มดีเหมือนกัน โดยพ่ายไปถึงพ่ายไปหนึ่งเกม เสมอไปหนึ่งเกม เก็บชัยมาได้ถึง สาม เกมเลย แต่เกมล่าสุดนี่พวกเขาโดนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดบุกมาเฉือนเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเอง ส่วนสถิติ head to head การเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้เป็นฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยเหนือทางด้านของคริสตัล พาเลซไปได้ สอง เกมพ่ายกับผู้มาเยือนคริสตัล พาเลซไป สอง เกม เสมอกันไป หนึ่ง เกม โดยเกมล่าสุดนี้ เป็นฝั่งของผู้มาเยือนคริสตัล พาเลซเปิดบ้านเสมอให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นั่นเอง ส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลูกทีมของรูเบน อโมริม วันนี้พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เอ่อตัวผู้เล่นหลักๆก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส อูกาเต้ แล้วก็ดิยาโล อัมมัด หรือว่าจะเป็นกานาโช แต่เกมนี้ฝั่งของนาเป้าจะใช้เป็นทางด้านของเซิร์กซีแทน ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนคริสตัล พาเลซในเกมนี้พวกเขาก็ยังมีตัวหลักๆครบไม่ว่าจะเป็นเลอมาซา หรือว่าคามาดะ หรือว่าจะเป็นฮูเกต ผมว่าเกมนี้ทั้งคู่มีความพร้อมที่ดีเหมือนกัน ส่วน กระแสคู่นี้ผมยังมองว่าฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังดูดีกว่าก็มองว่าเกมนี้ไปยืนที่หน้าบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่าหนึ่งตุงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเฉือนเอาชนะไปได้แน่นอนครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่าพี่ๆโดยคู่ที่สองนี้เรายังอยู่ที่ศึก Premier League อังกฤษจะเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยคู่นี้ลงสนามเวลาสามทุ่มตรงเหมือนกันโดยเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันครับพี่ๆโดยตารางคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาแข่งไป ยี่สิบสาม เกม สามารถเก็บชัยมาได้ เก้า เกม เสมอไป สี่ เกมพ่ายไปถึง สิบ เกมเลย โดยเก็บมาได้ สามสิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของศึก Premier League อยู่ตอนนี้ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้พวกเขาแข่งไป ยี่สิบสาม เกมเหมือนกัน เก็บชัยมาได้เพียงแค่ เจ็ด เกม เสมอไป สาม เกมพ่ายไปถึง สิบสาม เกมเลย โดยเก็บมาได้ ยี่สิบสี่ แต้มรั้งอันดับที่ สิบห้า อยู่ตอนนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ด ห้า นัดหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น โดยพ่ายไปถึง สอง เกม เสมอไป หนึ่ง เกม แต่เกมล่าสุดนี้เป็นฝั่งของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดสามารถบุกไปเฉือนเอาชนะทางด้านของคริสตัล พาเลซไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น โดยพ่ายไปถึง สาม เกมเลย โดยเกมล่าสุดนี้พวกเขาเปิดบ้านถล่มทางด้านของ F บอกไป สาม ประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีกที่ผ่านมานั่นเองครับ ส่วนสถิติ head to head การเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้เป็นฝั่งของ เอ่อเจ้าบ้านเอ่อ เบรนท์ฟอร์ดสามารถเก็บชัยเหนือทางด้านของผู้มาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้น โดยพ่ายกับฝั่งของผู้มาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสองเกม แล้วก็เสมอกันไปสองเกม โดยเกมล่าสุดนี้เป็นฝั่งของผู้มาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านถล่มทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยครับ ส่วนความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้ผมมองว่าสเปอร์ก็ยังมีความพร้อมอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็มองว่าเบรนท์ฟอร์ดกำลังฟอร์มดูดี คู่นี้ผมก็ยังมองว่าเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดน่าจะทำได้ดีกว่า ผมว่า เกมนี้ไปอยู่ที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ด ผมว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้แน่นอนครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สามกันครับพี่ๆ โดยคู่ที่สามนี่เรายังอยู่ที่ศึก Premier League อังกฤษ แต่จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ครับพี่ๆ โดยจะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยคู่นี้ลงสนามเวลา ห้าทุ่มครึ่งเปิดมาที่ฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งตุงเท่านั้น โดยตารางคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลว่าเขาแข่งไป ยี่สิบสาม เกม เก็บชัยมาได้ สิบสาม เกม เสมอไป แปด เกม พ่ายไป สอง เกม โดยเก็บมาได้ สี่สิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับที่สองหรือรองจ่าฝูงของศึกศึก Premier League อยู่ตอนนี้ครับ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาแข่งไป ยี่สิบสาม เกมเหมือนกัน เก็บชัยมาได้ สิบสอง เกม เสมอไป ห้า เกม พ่ายไป หก เกม โดยเก็บมาได้ สี่สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับที่สี่ของศึก Premier League อยู่ตอนนี้ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอล ห้า นัดหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ถึง สี่ เกม เสมอไป หนึ่ง เกม ใน ห้า นัดหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลย โดยเกมล่าสุดนี้พวกเขาบุกไปเฉือนเอาชนะทางด้านของคิโรนามาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในศึก รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า นัดหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ สาม เกม เสมอไป หนึ่ง เกมพ่ายไป หนึ่ง เกมแต่เกมล่าสุดนี้พวกเขาเปิดบ้านเอาถล่มทางด้านของคลับบรูซไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับพี่พี่ ส่วนสถิติ head to head การเจอกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลสามารถเก็บชัยเหนือทางด้านของผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ หนึ่ง เกมพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง เกม เสมอกันไปถึง สาม เกมเลย โดยเกมล่าสุดนี้เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอให้กับอาร์เซนอลไป สอง ประตูต่อ สอง นั่นเองครับ ส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นปาเต้โอเดการ์ดหรือว่าดีแคนไลท์ส่วนแนวรุกก็ยังมีทางด้านของไคฮาแวร์ตมาร์ตินเนลลี่แล้วก็มีทางด้านของทอสซาที่จะ ประสานงานล่าตะข่ายในเกมนี้นั่นเองส่วนฝั่งของผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ก็ยังมีตัวหลักๆครบแต่ทาง ทางด้านของเควินเดอะบอยเกมนี้จะมีชื่อเป็นตัวสำรองส่วนกองกลางวันนี้จะมีทางด้านของโควาซิกยืนคู่กับซิลวาแล้วก็จะมีกุนโดกันส่วน กองหน้าล่าตะข่ายวันนี้จะเป็นทางด้านของมามูดฮาแลนด์โฟเดนที่จะล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ ส่วน กระแสเกมนี้ ผมกระแสเกมนี้ให้ไปฝั่งของผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงจะฟอร์มไม่ดีแต่ผมว่าเกมที่แล้วเขาเรียกความมั่นใจมาได้เกมนี้ผมว่าไปอยู่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่พ่ายแน่นอนครับพี่ๆเรามาต่อกันที่คู่ที่สี่กันต่อเลยดีกว่าพี่ๆโดยคู่ที่สี่นี้เราไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีจะเป็นทางด้านของไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์กโดยคู่นี้ลงสนามเวลาสามทุ่มสามสิบนาทีเปิดมาที่ฝั่งของเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งตรงเท่านั้น โดยตารางคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตพวกเขาแข่งไปสิบเก้าเกมเก็บชัยมาได้สิบเอ็ดเกมเสมอไปสี่เกมพ่ายไปสี่เกมโดยเก็บมาได้สามสิบเจ็ดแต้มรั้งอันดับที่สามของศึกบุนเดสลีกาอยู่ตอนนี้ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนโวล์ฟสบวร์กพวกเขาแข่งไปสิบเก้าเกมเหมือนกันโดยเก็บชัยมาได้แปดเกมเสมอไปสี่เกมพ่ายไปถึงเจ็ดเกมเลยโดยเก็บมาได้ยี่สิบแปดแต้มรั้งอันดับที่แปดอยู่ตอนนี้ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตห้านัดหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ถึงสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมพ่ายไปหนึ่งเกมเหมือนกันโดยเกมล่าสุดนี้พวกเขาบุกไปพ่ายให้กับทางด้านของ เอ เอส โรม่า สองประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีกนั่นเอง ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนโวลบวกตอนนี้ ห้า นัดหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ สอง เกม เสมอไป หนึ่ง เกมพ่ายไปถึง สอง เกมเหมือนกัน โดยเกมล่าสุดนี้พวกเขาเปิดบ้านเสมอให้กับโฮสไตน์คีนไป สอง ประตูต่อ สอง นั่นเองครับพี่ๆ ส่วนสถิติ head to head การเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้เป็นฝั่งของเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตสามารถเก็บชัยเหนือทางด้านของผู้มาเยือนโวล์ฟสบวร์กไปได้ หนึ่ง เกมพ่ายกับผู้มาเยือนโวล์ฟสบวร์กไป สอง เกม เสมอกันไป สอง เกม แต่เกมล่าสุดนี้เป็นฝั่งของไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตสามารถบุกไปเฉือนเอาชนะทางด้านของโวล์ฟสบวร์กไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับพี่ๆ ส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้ฝั่งของเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตเขาก็มีความพร้อมเหมือนกันตัวผู้เล่นหลักๆก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นมาริโอกอสเซ่ลาสันหรือว่าจะเป็นคริสเตียนเซนส่วนฝั่งของผู้มาเยือนโวล์ฟสบวร์กตอนนี้พวกเขาก็ตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นอามูล่าหรือว่าโทมัสตัวเก่งๆของเขาก็ยังอยู่ครบเลย ส่วนสถิติส่วนกระแสในเกมนี้ผมก็ยังมองว่าฝั่งของเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตมีภาษีที่ดีกว่าเกมนี้ผมขอแนะนำไปที่ฝั่งของเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตหรือว่าไปมองที่สกอร์บนเต็มเกมผมว่าคู่นี้มีประตูมาให้เยอะแน่นอนครับพี่ๆเรามาต่อกันที่คู่ที่ห้ากันเลยพี่ๆโดยคู่ที่ห้านี่เราไปกันที่ศึกซีเรียอาอิตาลีจะเป็นทางด้านของ เอซี มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานโดยคู่นี้ลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงเปิดมาที่ฝั่งของผู้มาเยือนอินเตอร์มิลานต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งตรงเท่านั้น โดยตารางคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้าน เอซี มิลานพวกเขาแข่งไป ยี่สิบเอ็ด เกมเก็บชัยมาได้ เก้า เกมเสมอไป เจ็ด เกมพ่ายไป ห้า เกมโดยเก็บมาได้ สามสิบสี่ แต้มรั้งอันดับที่ เจ็ด ของศึกซีเรียอาอิตาลีอยู่ตอนนี้ครับ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอินเตอร์มิลานตอนนี้พวกเขาแข่งไป ยี่สิบห้า เกมเก็บชัยมาได้ถึง สิบห้า เกมเลยโดยเสมอไป ห้า เกมพ่ายไปแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยเก็บมาได้ถึง ห้าสิบ แต้มรั้งรองจ่าฝูงของศึกซีเรียอาอยู่ตอนนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้าน เอซี มิลาน ห้า นัดหลังสุดเขาสามารถเก็บชัยมาได้เพียง สาม เกมโดยพ่ายไปถึง สอง เกมเลยโดยเกมล่าสุดนี้พวกเขา บุกไปพ่ายกับดินาโมซาเกร็บไป สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอินเตอร์มิลาน ห้า นัดหลังสุดพวกเขายังไม่พ่ายให้ใครเลยโดยเก็บชัยมาได้ถึง สี่ เกมเสมอไป หนึ่ง เกมโดยเกมล่าสุดนี้พวกเขาเปิดบ้านถล่มทางด้านของโมนาโกไป สาม ประตูต่อศูนย์ในศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง ส่วนสถิติ head to head การเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้เป็นฝั่งของผู้มาเยือนอินเตอร์มิลานสามารถเก็บชัยเหนือทางด้านของเจ้าบ้าน เอซี มิลานไปได้ สาม เกมพ่ายกับเจ้าบ้าน เอซี มิลานไป สอง เกมโดยเกมล่าสุดนี้เป็นฝั่งของ เอ่ออินเตอร์มิลานเปิดบ้านโดนทางด้านของ เอซี มิลานเจ้าบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อ สอง นั่นเองครับพี่ๆส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้ฝั่งของเจ้าบ้าน เอซี มิลานความพร้อมของ ทีมของพวกเขาในเกมนี้ก็ยังมีความพร้อมที่ครบ เพราะว่าตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นพูลิสิตแล้วก็อับบราฮัมหรือว่าจะเป็น เลอาส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอินเตอร์มิลานในเกมนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงก็ยังเป็นตัวหลักๆครบไม่ว่าจะเป็นมาคีทายาน มาติเนส ตูลาม หรือว่าเบเลล่า ผมมองว่าคู่นี้ กระแสยังชี้ไปทางฝั่งของเจ้าบ้าน เอซี มิลาน แต่ผมขอสวนกระแสนิดหนึ่ง ผมขอไปอยู่ที่อินเตอร์มิลาน ผมว่าอินเตอร์มิลานฟอร์มกำลังดีคู่นี้หนึ่งตุ้งผมว่าอินเตอร์มิลานไม่แพ้แน่นอนครับพี่ๆเรามาต่อกันที่คู่ที่หกคู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้โดยคู่นี้เราไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนจะเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลาเบสโดยคู่นี้ลงสนามเวลาสองทุ่มตรงเปิดมาที่ฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาต้องชนะอย่างน้อยสองตุงเท่านั้น โดยตารางคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาพวกเขาแข่งไป ยี่สิบเอ็ด เกมเก็บชัยมาได้ สิบสาม เกมเสมอไป สาม เกมพ่ายไป ห้า เกมโดยเก็บมาได้ สี่สิบสอง แต้มรั้งอันดับที่สามของ ศึกลาลิก้าสเปนอยู่ตอนนี้ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอาราเบสพวกเขาแข่งไป ยี่สิบเอ็ด เกมเหมือนกันโดยเก็บชัยมาได้ ห้า เกมเสมอไป หก เกมพ่ายไปถึง สิบ เกมเลยโดยเก็บมาได้ ยี่สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับที่ สิบเจ็ด อยู่ตอนนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้ฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนา ห้า นัดหลังสุดพวกเขายังไม่พ่ายให้ใครเลยโดยเก็บชัยมาได้ถึง สาม เกมเสมอไป สอง เกมแต่เกมล่าสุดนี้เป็นฝั่งของอตาลันตาผู้มาเยือนสามารถบุกมาเสมอให้กับทางด้านของบาร์เซโลนา สองประตูต่อสองในศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมานั่นเอง ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอาราเบส ห้า นัดหลังสุดพวกเขา ฟอร์มถือว่าดูไม่ดีเลยโดยสามารถเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยเสมอไป สาม เกมพ่ายไป หนึ่ง เกมโดยเกมล่าสุดนี้พวกเขาเปิดบ้านเสมอให้กับทางด้านของเชลตาบีโก้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ ส่วนสถิติ head to head การเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ตอนนี้เป็นฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาสามารถเก็บชัยเหนือได้เห็นเห็นโดยไม่เคยพ่ายกับทางด้านของอาราเบสเลยใน ห้า เกมหลังล่าสุดโดยเป็นฝั่งของบาร์เซโลนาสามารถเก็บชัยไปได้ สี่ เกมเสมอกัน หนึ่ง เกมโดยเกมล่าสุดนี้เป็นฝั่งของบาร์เซโลนาบุกไปถล่มทางด้านของอาราเบสได้ สาม ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับพี่ๆส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้ฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาความพร้อมของเขาวันนี้มีมากเลยเพราะว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของเขาวันนี้ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นกุนเด้ หรือว่าเปดี้หรือว่าจะเป็นลาฟินยาที่กำลังฟอร์มดีหรือว่าจะเป็นเด็กนรกลามินยามาลแล้วก็จะมีทางด้านของเลวานดอฟสกี้ เป็นกองหน้าล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองส่วนฝั่งของผู้มาเยือนเอ่ออาราเบสในเกมนี้ตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นกาเซียกูลีดีวินซิเต้หรือว่าโคเนชชี ผมว่าเกมนี้ ถ้าจะให้ผมมองผมขอไปมองฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาถึง เจ้าบ้านบาร์เซโลนาต้องการสองตุงแต่ผมว่าฟอร์มบาร์เซโลนาอย่างนี้ผมว่าสองตุงไม่น่าจะมีปัญหากับทางเจ้าบ้านบาร์เซโลนาแน่นอนยิ่งได้เล่นในบ้านของตัวเองแล้วผมว่าเกมนี้ไปมองที่ฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาผมว่าสองตุงบาร์ซ่าทำได้แน่นอนครับพี่ๆจบไปแล้วนะครับกับวิเคราะห์ฟุตบอล by เซียนข้างสนามส่วนสรุปหกคู่วันนี้ที่ผมมองเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับพี่ๆส่วนพี่ๆท่านไหนหากลุ่มทรรศนะฟุตบอลดีๆสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับพี่ที่ แอท เอส เอส เค แปดแปดแปด อย่าลืมแอดด้วยนะครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้รอพี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่นะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ